วันนี้ณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เหี่ย อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการ และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อน การปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 10/2567 และประชุมติดตามงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนกรกฎาคม 2567 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก ด้านปัจจัยโครงสร้างพื้นฐาน เช่น เส้นทางคมนาคมขนส่งผลผลิต และการขยายเขตไฟฟ้าเข้าสู่ชุมชน ดำเนินการแล้วคิดเป็นร้อยละ 33 ของพื้นที่ ด้านสาธารณสุข สุขศาลาโครงการหลวงเลอตอในระยะ 5 เดือนที่ผ่านมา มีราษฎรไปใช้บริการ 633 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบผิวหนังและโรคตา และความร่วมมือภายใต้บันทึกความร่วมมือระยะที่ 2 ณ พื้นที่ Royal Project ภูฏาน หรือโครงการหลวงภูฏาน ราชอาณาจักรภูฏาน โดยโครงการหลวงได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพไม้ผลยืนต้น และปลูกและแปรรูปสตรอเบอรี่ และพัฒนาไม้ตัดดอกให้เหมาะสมกับพื้นที่ ซึ่งราชอาณาจักรภูฏานมีความต้องการสูง ราคาค่อนข้างแพง เนื่องจากต้องนำเข้าจากต่างประเทศ